ข้อที่ 14 นะครับ พิจารณาคลื่นรูปไซน์ด้านล่างนะครับ จงวาดรูปของคลื่นไซน์อีก 2 คลื่น โดยนะครับคลื่นแรกเนี่ยมีความยาวคลื่นเท่ากับคลื่นด้านบนสุด หมายถึงอันนี้ แต่ว่ามีแอมพลิจูดครับเป็นครึ่งหนึ่ง และนะครับคลื่นที่2เนี่ยมีแอมพลิจูดเท่ากับคลื่นบนสุด แต่นะครับมีความยาวคลื่นเป็นครึ่งหนึ่ง เขาเนี่ยต้องการให้เราวาดรูปเนาะรูปคลื่นนะครับ เรามาดูรูปแรกก่อนแล้วกันเนาะมีเงื่อนไขว่า คลื่นอันแรกเนี่ยมีความยาวคลื่นเท่าเดิมแต่แอมพลิจูดครึ่งหนึ่ง คราวนี้เรามาดูก่อนว่าไอ้รูปแรกเนี่ยแอมพลิจูดมันเท่าไหร่ครับ รูปแรกมีแอมพลิจูดคือ 1 แสดงว่าถ้าแอมพลิจูดเหลือครึ่งหนึ่งก็คืออยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ จุดเริ่มคือที่เดิม คือจุดนี้ ความยาวคลื่นเท่าเดิม เจอกันที่ 10 เท่าเดิม 1 ความยาวคลื่นจะมีส่วนทั้งหมด 4 ส่วนใช่ไหมครับ แบบนี้ นี่ครับทำได้ใช่ไหมทำแบบนี้ เริ่มได้เลยนะครับ แบบนี้ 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 แล้วก็แบบนี้ ครบ 4 ส่วนแล้วนะครับ จะได้หน้าตาแบบนี้เนาะ มันจะเตี้ยลงใช่ไหม นี่ครับ ได้แบบนี้ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆเลยเนาะนี่ ก็จะได้แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับเงื่อนไขแรก ต่อมาเนาะ เงื่อนไขที่2 ก็บอกว่าแอมพลิจูดเนี่ยเท่าเดิมกับรูปแรกเลยก็คือ 1 ใช่ไหม คือตรงนี้ และความยาวคลื่นเนาะลดลงครึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านี้รูปแรกเนี่ยความยาวคลื่นเนี่ยคือ 10 ถูกไหมครับ ถ้ามันเหลือครึ่งหนึ่งมันต้องเป็น 5 ใช่ไหมครับ นี่ จุดเริ่มเราเนี่ยที่เดิมนั่นแหละคือตรงนี้ทำให้เป็น 4 ส่วนให้ได้นะครับ จากจุดนี้มาถึงจุดนี้จะมีอยู่ 4 ส่วนครับ เราจะแบ่งยังไงให้เป็น 4 ส่วนล่ะ อันนี้มองเป็นครึ่งหนึ่งเนาะดูนะ นี่ นี่ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ครับ ได้4ส่วนแล้วใช่ไหม นี่ครับ มันจะถี่มากขึ้นกว่าเดิมเนาะมันจะวาดยากขึ้นนิดนึงนะครับแบบนี้ครับ4ส่วนยัง นี่ แบบนี้เรียกว่า1ความยาวคลื่นนะครับ1แลมด้านะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนสุดเลยเนาะ ชึบ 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 ก็เห็นแนวโน้มแล้วใช่ไหมครับ นี่ ชึบ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ